ทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะ เบิ่งบักทุเรียนแม่ตู้นะคะ ตอนแรกแม่ตู้คิดว่ามันเป็นกระถางน้อยเนาะ เป็นกระถางน้อยล่ะสังเกตเบิ่งเด้อทุกคนใบมันจะใหม่ๆขึ้นมาแบบนี้ซึ่งแม่ตู้ก็พยายามแก้ปัญหาอยู่ว่าเฮ้ยเป็นอีหยังนะคะ เนี่ยส่วนอื่นมันก็งามแต่เดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งต้นนี้เริ่มจะตายนะคะเดี๋ยวเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะเนี่ยทุกคน ก็คือต้นเนี่ยมันสิเริ่มเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน สังเกตเบิ่งใบมันจะเหลืองๆ
Oh, you very loud.
ใบมันจะเหลืองๆจ้ะทุกคนซึ่งแม่ตู้ก็พยายามที่จะแก้ปัญหานะคะนี่คือรุ่นที่2แล้วนะคะทุกคน แล้วก็แม่ตู้บ่แน่ใจว่านี่เป็นทุเรียนทั้งเบิดทั้งมวลนี่คือหมอนทองค่ะแต่บ่ฮู้ว่าภูเขาไฟหรือไม่ภูเขาไฟนะคะเดี๋ยวมันมีอีกต้นหนึ่งต้นนั้นงามมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็เขียวชอุ่มเลยนะคะเนี่ยต้นนี้คือตายแน่นอนค่ะทุกคน แม่ตู้ประคบประหงมเต็มที่แล้ว นี่จ้ะทุกคนอีกต้นหนึ่ง เนี่ยต้นเนี่ยมันจะต่างกันกับ2ต้นแรกเพราะว่ามันเป็นสีเขียวใบมันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆซึ่งแม่ตู้ก็พยายามนะคะพยายามที่จะ ให้เธออยู่รอดปลอดภัยอ่ะเพราะว่าแม่ตู้ทุ่มเทมากเลยนะคะอยากจะให้เธอใหญ่เนาะ ก็หวังว่ามันสิใหญ่เนี่ยใบมันเขียวอึมทึมเลยเนี่ยอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันว่า ภูเขาไฟหรือว่าบ่ภูเขาไฟนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งต้นบักกูดกันค่ะ จ้ะส่วนอันนี้ก็ ต้นบักกูดของแม่ตู้นะคะงามงามทุกคนก็ได้กินอันนี้ล่ะบางทีมันก็โลนถิ่มเนาะ แม่ตู้ก็เอามาจอดไว้ข้างๆกับ ติดหน้าต่างนะคะทุกคนเธอก็ออกมาเรื่อยก็ได้กินต้นนี้ล่ะเนี่ย อ๋อคือเห็นหัวอก เห็นหัวอกพ่อตู้ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน แม่ตู้ประคบประหงมมันหลายปีแล้วค่ะ งามงาม แต่ใส่ต้มใส่แกงน่ะ ป้าทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งบักพริกนะแม่ตู้ จ้านี่กับบักพริกของแม่ตู้นะคะ อู้แม่ตู้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่ะทุกคน4 นิ้วเลยนะคะทุกคนเอาเบิ่งตัวนี้เดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่ง นี่ความยาวนี่4 นิ้วเลยนี่เห็นบ่ แม่ตู้ว่า5 นิ้วพุ่นละนี่เพราะขนาด4 นิ้วยังเหลืออยู่เห็นบ่ ว้า คุณน่ะ มันเกิน4 นิ้วเลยนั่นเอานี่อันนี่4 นิ้วบน5 นิ้วคุณกันได้อีกนิ้วหนึ่ง ดกฮอดตะลุมทุกคนเบิ่งดู ว่า มีหน่วยเดียวเฮาก็คุยว่ามันดกเนาะทุกคนเนาะคิดบวก ว่ามันใหญ่มันดกดีมันดกดีเติบอยู่ทุกคนเนี่ย ดกดีเติบอยู่ นี่เทิงหลังคาอันม้วนนี่ก็หัวตะออกค่ะทุกคนเนี่ย ม้วนนี่หัวตะออกนะคะ โอ้ยอ่อนซ้อน ออกเป็นรุ่นๆไปค่ะทุกคนเนี่ย ปลูกบักพริกได้นำเขาต้นสองต้นคุยอยู่สามโคก เนี่ยทุกคน บักพริกแม่ตู้ งามงามจนได้ดามไว้พู้น แต่สังเกตเบิ่งน่ะ มันจะบ่อยู่นำกันนะทุกคน หมายถึงว่ามันจะบ่เป็นพุ่มอะ มันสิออกเนี่ย เห็นบ่เดียวๆเดียวๆเลย ออกนำงามๆเนาะ เพื่อ ยังว่าโอ้โธ่ อันนี้ก็ กุหลาบพ่อตู้ กุหลาบพ่อตู้จ้ะทุกคน นี่ อันนี้ออกรอบที่สองแล้วนะคะ กุหลาบนี่ก็2 ปีแล้ว3 ปีบ่เวลามันไอเนี่ยนะทุกคน เวลาหน้าหนาวมาแม่ตู้ก็หาแนวมาพันให้เธออยู่ แต่ว่าบ่ได้เอาเข้าในเรือนนะคะ เดี๋ยวเด้อแม่ตู้สิให้เบิ่งพี่ตอนนี้กำลังออกเลยพุ่นหลายหลายเลย แต่ว่ามันบ่ทันบานนะ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะ เนี่ยทุกคนกำลังจุ่มๆเนี่ย ดกขนาดเลย ม้วนออกก็ออกนะทุกคนนี่ม้วนออกก็ออกเนี่ย พวก กุหลาบน้อยๆน้อยๆ ส่วนม้วนนี้ก็กำลังจะออกนี่ นี่ก็ออกแล้ว พุ่นออกดอกกันนะ ออกดอกแล้วนี่ โอ้ยแต่ต้องหาหยังมาปักให้เธอล่ะทุกคน งามดีขนาดเลยอ่ะ อันนี้ดอกบ่ทันได้ออกค่ะทุกคน ออกดอกยากมันน่ะบ่ถูกแดดนำหมู่ออกอยู่ล่ะนี่ออกอยู่แต่บ่ทันได้บานทุกคน แล้วส่วนนี้ก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ต้นหนึ่งก็ให้ได้คุยนำหมู่แหน่เด้อทุกคนเอ้ยอย่าว่าแม่ตู้เถาะให้แม่ตู้ได้คุยนำหมู่แหน่ว่ามีตะไคร้ปลูกได้นำเขาต้นหนึ่ง ส่วนนี้ก็ ดอกไม้ <laughs> อันนี้ดอกไม้พ่อตู้ค่ะทุกคน ดอกไม้พ่อตู้ ปลูกไว้ระเบียงนะคะ ระเบียงน้อยๆระเบียงเก่าๆ ของเฮาก็พอได้ปลูกได้ชื่นชมนำเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ส่วนอันนี้ นี่ ตั้งแต่ปีกายนี่ก็เอาหากเอาหยังมันมาปลูกไว้มันก็บ่ตายนะทุกคน มันบ่ตายเด้ เนี่ยแตกงามดีคือหยังนี่ เอามาปลูกไว้ ส่วนนี้ก็ซื้อมาอันนี้ก็สิตายแล้วเห็นบ่นี่ แต่ว่าอันนี้เด้อทุกคนนี่ นี่ มีสองสีค่ะบ่ทันได้ออกคัก แต่ว่าหนาอยู่พุ่นพุ่นหนาโอ้ย แล้วก็สีเหลืองค่ะทุกคน มีสีเหลือง พอได้ชื่นชมนำเพิ่นนะ เนาะเฮามีน้อยๆเฮาก็เฮ็ดน้อยๆเอาก็บ่เป็นหยังดอกทุกคน คันคนเฮามันสิปลูกน่ะใจรักการปลูกเนี่ยบ่จำเป็นดอกว่าที่น้อยที่หลายปลูกในกระถางเฮาก็ปลูกได้บ่จำเป็นว่าบ่มีที่เป็นว่าเป็นงานนำหมู่ สิปลูกได้ในกระถางก็ปลูกได้ได้กินคือกัน พอปลูกอันใดก็ปลูกเอา ส่วนบักเขือเทศก็ไปเบิดแล้วทุกคน เนี่ยบักเขือเทศเก็บไปเบิดแล้วทุกคน ห้อยต่องแหล่งอยู่ บัดนี้ก็ยังแต่สิตัดต้นมันเท่าละบัดนี้ ตัดต้นมันได้กินหลายเติบอยู่ปีนี้บักเขือเทศ ใกล้สิไปแล้ว ส่วนตัวนี้ก็จนแม่ตู้นึกบ่ออกแล้วว่ามันดอกอันใดนะ นี่ดอกมันออกบักอย่างคักเลย แต่มันคือนานบานแท้บุทุกคน คือนานบานคักแท้บุ พวก นานบานคักคัก เบิ่งดูหนอน เดี๋ยวสิให้เบิ่งหนอน หดน้ำมัน มันหลุด เอาผู้ใดเห็นหนอนแน่นี่ นี่เด้อหนอนนี่ นี่ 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เพิ่นมากินคะน้าแม่ตู้แหม แปลงนี่แม่นเธอกินเบิดผู้เดียวละเบิ่งทรง โพดโพยังว่า โอ้ย มึงสิบิดเฮ็ดหยังน้อรถมอเตอร์ไซค์นี่ เบิ่งอันคะน้าแม่ตู้น่ะ ได้กินสามสี่รอบทุกคน แต่ก็ปล่อยให้มันตายไป ยามนั้นจั่งสิมาเอาไปใส่มาม่าเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดเอา สวนน้อยๆของแม่ตู้ จ้าทุกคน ชมสวนนำแม่ตู้ไปแล้วกะนั่งนะคะ เพราะว่าระเบียงแม่ตู้มันบ่ใหญ่ แต่สามารถก็นั่งได้สองคนสามคนก็นั่งได้ ส่วนใหญ่ก็สิมานั่งนำพ่อตู้อยู่นี่น่ะ อันเล็กๆก็พอได้นั่งนำเพิ่น เวลาแดดออกแดดหยังจั่งซี้นะ ก็มาสำมะเหลเฮฮา บ้าบอคอแตก ม่วนๆ คุยแล้วกะว่าสิไปกินอันนี้เด้บัดนี้ กินบักสับปะรดนะคะ มื้อวานนี่ก็ซื้อมาแต่วานนี่แหละ แต่ว่ามื้อวานนี่กินบักโมนะคะ แต่ว่าบักโมก็บ่ทันได้เบิดเด้ กินผลไม้ได้ทุกอย่างค่ะ แม่ตู้นี่ชอบกินผลไม้ทุกอย่าง แต่ว่าที่โปรดที่สุดก็อย่างที่บอกไว้ล่ะ ชอบกินบักโมค่ะ ส่วนนี้ก็บางทีก็เอามากินกับข้าวไปนะคะ แม่ตู้กินสบายๆ ง่ายๆ ง่ายๆ มีหยังก็กิน มีหยังก็กินไป บ่วุ่นวาย บ่เรื่องมาก เดี๋ยวฝอยอันนี้แล้วก็จั่งสิออกมากิน จั่งสิออกมากินบักนัด <laughs> ก็คิดฮอดเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ผู้ใดมาหาแม่ตู้ก็จอดคอมเมนต์ไว้โลด เดี๋ยวแม่ตู้ไปหาคือเก่าล่ะทุกคน ลงคลิปอยู่ทุกมื้อล่ะ บ่ทุกมื้อดอก สองสามมื้อลงทีหนึ่งก็แล้วแต่ แล้วก็จะมีไอ้คลิปสั้นมานำนะ เราก็เม้าท์มอยหอยกาบของเราเนาะ เพราะว่าเปิดมาโดนแล้วนะทุกคน เปิดมาโดนแล้ว 2-3 ปีแล้ว แต่ว่าก็ได้รายได้มาก็บ่เยอะนะทุกคน เต็มที่ก็รอบละ 70 อะ เจาะรอบละ 70 รอบละ 76 ก็บ่ค่อยได้น่ะเนาะทุกคนเนาะ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ อย่างน้อยถามว่าเฮ็ด YouTube นี่ได้หยังแหน่ ได้หลายนะคะทุกคน ได้เพื่อน เปิดโลกทัศน์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น โลกเขาไปถึงใดกันแล้วนะคะ เฮาก็บ่ได้ว่าหวังแต่เงิน แต่ว่าก็เงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่เฮาก็ได้มาเนาะ แต่ที่มากกว่านั้นก็คือได้มิตรภาพ ได้ความรู้ ได้นู่นนี่นั่น ได้เห็นตรงนี้ ได้เห็นหมู่ไปเก็บเห็ด แม่นบ่ ผู้นั้นเป็นจั่งซั้น ผู้นี้เป็นจั่งซี้ มื้อนี้ผู้นั้นไปเที่ยวนี่ เฮาก็ส่ำได้ไปเที่ยวนำเพิ่นเนาะ เพราะว่าเฮาไปในโลกนี้ เฮาบ่ได้ไปเบิดซุหม่องซุแนวเด้เนาะ บ่ได้ไปเบิด เพียงแต่ว่าเฮาก็ไปเที่ยวนำเพิ่น คนนี้ไปเที่ยวกรีก คนนี้ไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ ไปเที่ยวน้ำตอกน้ำตก เฮาก็ส่ำได้ไปเที่ยวนำเพิ่น อย่างน้อยเฮาก็ได้ข้อมูล จะไปหม่องนั้น เฮาสิต้องเริ่มต้นแบบใดนะคะทุกคน ส่ำว่าเฮาไปเซอร์เวย์นำเพิ่นก่อนนะ อ้าว หม่องนี้สวยดีเว้ย หม่องนี้เนาะ เฮาก็อยากไปเที่ยวนำเพิ่น เดี๋ยวมีโอกาสจั่งสิไปเที่ยวจั่งซี้นะ ตอนนี้ก็เที่ยวนำหมู่ไปก่อนนะคะ อย่าสิว่าเฮ็ด YouTube บ่ได้อิหยัง ได้มิตรภาพได้เยอะเลยล่ะทุกคนนะคะ ได้ความรู้ เพราะฉะนั้นแม่ตู้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มันมีข้อดีและข้อด้อย ทั้งหมดทั้งมวลนะคะทุกคน อยู่ที่ว่าเฮาจะมองเห็นหรือเปล่านะคะ เฮาสิเห็นไหม เอา สมมุติว่าจุดนี้ เฮาสิมาเฮ็ดอิหยังนี่ สำหรับฉัน ฉันบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดหยัง ฉันบ่เอาดอก ฉันให้เธอ แม่นบ่ สมมุติ และหมู่อีกคนหนึ่ง ฉันจะเอาไปทำไอ้นั่น ฉันจะเอาไปทำไอ้นี่ นั่นก็คือว่า เนาะ สองคนยลตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม คนหนึ่งตาแหลมคม เห็นดวงดาวอยู่พราวแพรว โบราณเพิ่นว่า ก่อนเอามาแต่ไสบุ จำเขามา บ่ทันได้คิดเองดอก แต่นึกบ่ออกว่าจำมาแต่ไสนะคะ ทุกคนฝากไว้ เดี๋ยวแม่ตู้สิไปหาเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ ไปกินบักนัดก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ